สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันอีกนะคะ เรายังอยู่ในพระธรรมฮีบรูในการศึกษาด้วยกัน วันนี้ก็มาถึงพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ชื่อหัวข้อเรื่องนี้ก็คือเครื่องบูชาไถ่บาป ไม่มีผลต่อคนเช่นไรนะคะก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นความจริงทุกประการ และขอบพระคุณพระองค์เจ้าไม่เพียงแต่เป็นความจริงแต่เป็นฤทธิเดชอำนาจเป็นแสงสว่างเป็นอาหารแห่งชีวิตเพื่อเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีสันติสุขอย่างมีชัยชนะเพราะถ้อยคำของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจ้าที่จะทรงนำเราและทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเราในการศึกษาถ้อยคำของพระองค์ร่วมกันเพื่อเราจะเข้าใจถึงพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระองค์ซึ่งผ่านถ้อยคำของพระองค์ในตอนนี้ด้วยจึงขอมอบไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนหลายครั้งที่ เราคิดว่าการมาเป็นคริสเตียนนั้นง่ายนะคะและคนส่วนมาก ก็ คิดเช่นนั้นเหมือนกัน และดิฉันเคยพูดไปแล้วว่าการนับถือศาสนาไม่ได้ทำให้เรารอดได้มีคนมากมายที่นับถือศาสนาคริสต์แต่จะไม่ได้รับความรอดเพราะเขาไม่รู้จักกับพระเจ้าเป็นส่วนตัวเขาไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นส่วนตัว และที่มากไปกว่านั้นคือเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระองค์และในพระวจนะของพระองค์ในพระธรรมมัทธิวได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเจ้าผู้กระทำความชั่วจงไปให้พ้นเพราะเขาไม่ได้กระทำตามพระทัยพระบิดา พระทัยพระบิดาก็ผ่านทางพระเยซูคริสต์และก็ผ่านทางถ้อยคำของพระองค์ คริสเตียนจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเรื่องความรอดให้ชัดเจนให้ถูกต้อง ดิฉันไม่เชื่อในคำพูดที่ว่าการที่เรามาเชื่อในพระเจ้าและเราได้รับความรอดเรารอดแล้วรอดเลย ยังไงก็ไม่หลุดในกรณีนั้น ดิฉันไม่เชื่อดิฉันเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้ ความรอดที่เราได้รับในการไถ่จากพระเยซูคริสต์ไม่ใช่รอดแล้วรอดเลยมันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตนของเราด้วยในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ว่าเราเชื่อแล้วเราจะดำเนินชีวิตยังไงก็ได้จะปฏิบัติตนยังไงก็ได้เชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์ตามที่เราอยากจะเชื่ออันไหนที่เราไม่อยากเชื่อไม่อยากทำตามเราก็ไม่ทำก็ได้เราเลือกไม่ได้ถ้าเราเลือกความรอดแล้วเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินชีวิตในความรอดคือในทางของพระเยซูคริสต์ นั่นก็คือในถ้อยคำของพระองค์ ความรอดนั้น เรารอดอย่างแน่นอน สำหรับคนเช่นนี้คือเขาตั้งใจที่จะเดินกับพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตติดตามพระองค์อย่างแท้จริงแน่นอนคนเช่นนี้ก็มีความบกพร่องมีความผิดพลาดมีความพ่ายแพ้ต่อบาปหลายครั้งก็อ่อนแอแต่ถ้าเขายังตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตกับพระองค์เมื่อผิดพลาดเขากลับใจใหม่เขาหันหลังให้กับบาปนั้นเขาก็สามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อไปได้นั่นเป็น บุคคลที่เครื่องบูชายังมีผลต่อชีวิตของเขาสำหรับในพระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมฮีบรูตอนนี้ได้กล่าวถึง บุคคลที่มีโอกาสที่จะหลุดไปจากทางของพระเจ้าหรือความรอดที่จะมีโอกาสหลุดไปจากชีวิตของเขาได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือ คนเหล่านี้เครื่องบูชาจะไม่มีผลต่อชีวิตของเขาด้วย เขาเคยรอดคนเหล่านี้ ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างแท้จริงแต่เราก็ต้องระมัดระวังการที่เราดำเนินชีวิตคริสเตียนนานเข้านานเข้า และผ่านไปเป็นเวลานานๆโอกาสที่เราจะเพิกเฉยโอกาสที่เราจะเฉื่อยช้าโอกาสที่เราจะ เดินห่างจากความจริงแห่งพระคำของพระเจ้านั้นง่ายมากนะคะก่อนสิ่งอื่นใดดิฉันจะอ่านในพระธรรมฮีบรูที่เราจะศึกษาด้วยกันนี้ก่อนนะคะในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบ ข้อยี่สิบหกถึงข้อสามสิบเอ็ดอ่านว่าเมื่อเราได้รับความรู้เรื่องความจริงแล้วแต่เรายังขืนทำผิดอีก เครื่องบูชาลบบาปนั้นก็ไม่มีเหลืออยู่เลยแต่จะมีความหวาดกลัวในการรอคอยการพิพากษาโทษและไฟอันร้ายแรงซึ่งจะเผาผลาญบรรดาคนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้า คนที่ได้ฝ่าฝืนบัญญัติของโมเสสนั้นถ้ามีพยานสองสามปากก็จะต้องตายโดยปราศจากความเมตตาท่านทั้งหลายคิดดูซิว่าคนที่เหยียบย่ำพระบุตรของพระเจ้าและดูหมิ่นพระโลหิตแห่งพันธสัญญา ซึ่งชำระเขาให้บริสุทธิ์ว่าเป็นสิ่งชั่วช้าและขัดขืนพระวิญญาณผู้ทรงพระคุณนั้นควรจะถูกลงโทษมากยิ่งกว่าคนเหล่านั้นสักเท่าใด เพราะเรารู้จักพระองค์ผู้ได้ตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเรา เราจะตอบสนอง และได้ตรัสอีกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิพากษาชนชาติของพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้กล่าวอย่างชัดเจน และพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้สำหรับคริสเตียนนะคะ ผู้เขียนได้เขียนพระธรรมฮีบรูถึงผู้เชื่อคนยิวที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว แต่เริ่มจะหวั่นไหวที่จะหันกลับไปสู่ระบบธรรมบัญญัติระบบการถวายเครื่องบูชาระบบของมหาปุโรหิต จากพระธรรมฮีบรูที่ได้ที่ดิฉันได้ สอนไปตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบได้กล่าวถึงว่าพระเยซูทรงเป็นใคร พระองค์มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหน พระองค์ยิ่งใหญ่กว่าทูตสวรรค์กว่าเทพ ทั้งเทพทั้งหลายที่ครองอยู่ในโลกโมหะแห่งความมืด พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าผู้นำหรือศาสดาใดๆในโลกนี้ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ไม่ใช่มนุษย์ พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเสด็จลงมาเพื่อจะไถ่คนของพระเจ้าหรือมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ให้หลุดพ้นจากความผิดความบาปที่เขาทำ เพื่อเขาจะหลุดพ้นจากการครอบครองของผีมารซาตาน เพื่อเขาจะตกเป็นทาสของความดีไม่ใช่ความชั่ว ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้จึงได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเราได้รับความรู้เรื่องความจริงแล้วแต่เรายังขืนทำผิดอีก เครื่องบูชาลบบาปนั้นก็ไม่มีเหลืออยู่เลย เครื่องบูชาลบบาปหรือการสิ้นพระชนบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์จะไม่มีผลต่อคนเช่นไร หรือต่อคริสเตียนประเภทไหน หรือต่อผู้เชื่อแบบไหน เราเชื่อพระเจ้ามานานขนาดไหนก็ตาม ถ้าเรารู้ความจริง ความจริงในที่นี้ก็คือการสิ้นพระชนบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ การไถ่บาปของพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงเสียสละพระชนชีพของพระองค์เองเพื่อไถ่เราทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความผิดความบาป แต่เมื่อพระองค์ทรงไถ่เราแล้ว เรายังขืนทำผิดอีก คำว่าขืนในที่นี้ก็คือดึงดัน ฝืนและยังดื้อดึงทำบาป รู้ตัว คนเหล่านี้รู้ตัว รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นผิด และก็รู้ด้วยว่าผลของมันจะเป็นเช่นไร และก็รู้ด้วยว่าพระวจนะของพระเจ้าสอนอย่างไร และเขาก็รู้ด้วย และเขาแยกได้ สิ่งที่เขาทำนั้นดีหรือชั่ว แต่เขาเลือกที่จะกระทำความชั่วความบาปความผิด เขายังดึงดัน เขายังดื้อดึง แม้รู้แล้วก็ยังทำ การกระทำบาปเช่นนี้ ไม่มีเครื่องบูชาไถ่ คือพูดง่ายๆก็คือการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ ไม่มีผลต่อชีวิตของเขาเลย หลายครั้งการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราเป็นเช่นนั้นไหม ตามพระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวไว้ซึ่งตรงกันกับพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะ ในบทที่หกข้อหกบอกว่าถ้าเขาเหล่านั้นได้ชิมแล้วหลงไปก็เหลือวิสัยที่จะนำเขากลับมาสู่การกลับใจอีกได้ เพราะตัวเขาเองได้ตรึงพระบุตรของพระเจ้าเสียแล้ว และทำให้พระองค์ทรงรับการดูหมิ่นเยาะเย้ย พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงผู้เชื่อหรือคริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้าและมีประสบการณ์กับพระองค์รู้จักพระคำของพระองค์ ได้ลิ้มรสถึงพระพรได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า หลายอย่าง แต่เขาก็ยังหลงไป เขาเลือกที่จะหลง เขาเลือกความบาป เขาเลือกความผิด เขาเลือกที่จะดำเนินตามแบบอย่างคนในโลกนี้ เพราะมันเป็นวิถีที่ง่ายกว่าที่จะเชื่อฟังพระคำของพระองค์ และเขาก็รู้ผลที่จะตามมา และเขาบอกเขาเลือก ถึงแม้เขารู้ผลที่จะตามมาเขาเลือก โอเค เขาเลือกที่จะเดินออกจากทางของพระเจ้า พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวถึงคนสองจำพวกนี้ว่า เขาตรึงพระบุตรของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่กางเขน การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไม่มีผลต่อชีวิตของเขา และเขายังตรึงพระองค์อยู่ ซึ่งได้กล่าวไว้ตรงกันกับในพระธรรมสองเปโตร บทที่สองเช่นเดียวกันนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าข้อที่ยี่สิบไปจนถึงข้อที่ยี่สิบสองได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าถ้าหลังจากที่เขาพ้นจากศัพท์ มลทินของโลกนี้แล้ว ด้วยการที่เขาได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและ ผู้ช่วยให้รอดเขากลับเกี่ยวข้องและพ่ายแพ้แก่การชั่วนั้นอีก บั้นปลายของเขาก็กลับชั่วช้ายิ่งกว่าตอนต้น เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้รู้จักทางชอบธรรมนั้นเสียเลย ก็ยังจะดีกว่าที่เขาได้รู้แล้ว แต่กลับหันหลังให้พระบัญญัติอันบริสุทธิ์ที่ได้ทรงโปรดมอบให้แก่เขานั้น พฤติกรรมได้เกิดกับเขาตามสุภาษิตซึ่งเป็นความจริงที่ว่า สุนัขเลียกินสิ่งที่มันสำรอกออกมาและสุกรที่คนล้างมันให้สะอาดแล้วกลับลุยลงไปนอนในปลักอีก พระเจ้าของพระเจ้าได้เปรียบเทียบ คนของพระเจ้าหรือคริสเตียนหรือผู้เชื่อในพระเจ้า ประเภทนี้เป็นเหมือนสุนัขและก็สุกร เป็นเหมือนสุนัขที่สำรอกสิ่งที่ไม่ดีออกมา และก็กลับไปกินอีก ก็เหมือนกับเราได้สารภาพบาปกับพระเจ้า เราตั้งใจที่เราจะหันหลังให้กับชีวิตเดิมที่มันแย่มันไม่ไหว และเราเลือกทางใหม่ทางของพระเยซูคริสต์ และเมื่อเราดำเนินไปสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็รู้จักทางของพระองค์ดี และเราก็หันหลังให้ และ กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม พระเจ้าของพระเจ้าเปรียบเทียบเป็นเหมือนสุนัขที่กลับไปกินสิ่งที่มันสำรอกก็เป็นเหมือนสุกร เมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้า พระองค์ได้ทรงชำระล้างบาปของเราทั้งในอดีตทั้งหมดที่เราทำมาเราสะอาด เราบริสุทธิ์แล้วเรา และพระเจ้าทรงเรียกเราว่าเป็นคนชอบธรรมโดยการทรงชำระล้างของพระโลหิตของพระองค์แล้ว ก็เหมือนกับสุกรที่ได้รับการอาบน้ำให้สะอาด เสร็จแล้ว มันก็กลับไปนอนในปลัก ในตมอีกครั้งหนึ่ง หลายครั้งที่ชีวิตคริสเตียนก็เป็นเช่นนี้ และหลายคนผู้เชื่อก็เป็นอย่างนี้ เพราะเราคิดว่าเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ เรารับเอาความรอดเสร็จแล้ว เราก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม อาบน้ำเสร็จแล้ว กลับไป เปรอะเปื้อนโคลนเหมือนเดิม หรือบางครั้งเราอาจจะดำเนินชีวิตอยู่ในความสะอาดอยู่สักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายเราก็กลับไปคลุกอยู่ในขี้โคลนเหมือนเดิม มันก็ไม่ต่างกับสุกร สุดท้ายเราก็สกปรกเหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในความสะอาดและบริสุทธิ์ คริสเตียนและผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง เมื่อเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และถูกเรียกว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว เขาจะเริ่มต้นดำเนินชีวิตอยู่ในทางบริสุทธิ์ของพระเจ้า แล้วจะทำอย่างไรที่จะให้ชีวิตของเขาสะอาดไม่เปรอะเปื้อนอีก นะคะ ไม่ได้หมายว่าต้องกลับไปสู่ทางเดิม มีมากมายที่คริสเตียน ดิฉันมักจะเรียกคริสเตียนพวกนี้ว่ากลับใจเก่า เคยเชื่อในพระเยซูคริสต์ เคยหันหลังให้กับความบาปหลายอย่าง และเคยมีชัยชนะต่อความอ่อนแอ ต่อจุดอ่อนของตนเอง เคยมีความร้อนรน กระตือรือร้นในการเรียนถ้อยคำของพระองค์ในการ นมัสการพระองค์ ในการสัตย์ซื่อในถ้อยคำของพระองค์ที่จะเชื่อฟัง และยังมีโอกาสที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอีกด้วย แต่หลายครั้งเขาไม่สามารถที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้เมื่อเริ่มดำเนินไป เรื่อยๆ มีการทดลองเข้ามา มีการทดสอบเข้ามา เขา พ่ายแพ้ แต่แทนที่เขาจะกลับใจเสียใหม่ นะเขาก็เลือก ที่จะเดินในทางแห่งความผิดความบาปต่อไป อันนั้นก็ ที่ในบทที่หกที่ได้กล่าวถึงเขาที่หลงหาย หลงหายสนิทเลยนะแบบนั้นหลงไปจากพระเจ้าเลยคือเลือกที่จะดำเนินอยู่ในทางความบาปความชั่ว ในข้อที่ยี่สิบหกนี้ก็ได้พูดถึงคริสเตียนบางทีคนเหล่านี้อาจจะยังอยู่ในโบสถ์ก็มีนะคะไม่ได้หมายความว่าออกไปจากโบสถ์ บางคนหลงหายยังตัวยังอยู่ในโบสถ์ แต่การดำเนินชีวิตนั้นหลงไปจากทางของพระเจ้าแล้วคือไม่ได้ได้ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ การหลงหายบางครั้งก็ไม่ได้หมายถึงว่าออกไปจากโบสถ์เสมอไป ฉะนั้นจึงมีคริสเตียนมากมายที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในโบสถ์อยู่แต่ว่าการดำเนินชีวิตไม่ต่างกับคนในโลกนี้เลยหรือบางทีแย่ยิ่งกว่าคนในโลกนี้อีก เช่นเดียวกันในข้อที่ยี่สิบหกก็ได้กล่าวถึงคริสเตียนประเภทนี้ด้วย เขาเชื่อพระเจ้าเขารู้ความจริง เขารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นผิด เขาเคยทำมาแล้ว เขายังกลับไปที่จะทำมันอีก แล้วก็ดึงดันที่จะไปดำเนินชีวิต ตามความบาปที่พระเจ้าได้ทรงไถ่เขาแล้ว พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้จึงบอกว่าบาปแบบนี้ไม่มีเครื่องบูชาสำหรับเขาหรือการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ ไม่มีผลต่อชีวิตของเขาอีกต่อไป ก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือรอการพิพากษาของพระเจ้า แน่นอนคริสเตียน คนที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียนหรือผู้ที่เชื่อในพระเจ้าไม่ได้หมายว่าจะไม่ถูกพิพากษาพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้กล่าวอย่างชัดเจน แต่จะมีความหวาดกลัวในการรอคอยการพิพากษาโทษ และไฟอันร้ายแรงไฟอันร้ายแรงคืออะไรล่ะคะซึ่งจะเผาผลาญบรรดาคนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้าใครเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า ใครเป็นปฏิปักษ์กับกางเขนของพระคริสต์ ใครเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ก็คือคนที่ดำเนินชีวิต ขัดแย้งกับทางของพระองค์ คนที่ไม่เชื่อฟังพระองค์ เขารู้ว่าสิ่งนั้นดีและการที่จะทำตามถ้อยคำของพระองค์เป็นสิ่งที่ดี แต่เขาเลือกตรงกันข้ามซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบพระเจ้าไม่พอพระทัย และทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัยมากไปกว่านั้นเขาไม่ได้ฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เตือนในใจของเขาแม้จิตใจของเขาฟ้องผิดและพระวิญญาณของพระเจ้าก็เตือนในจิตใจของเขาพระวจนะของพระเจ้าที่เขาได้ศึกษาเรียนรู้มาก็เตือนในจิตใจของเขาแต่เขายังฝืนฝ่าฝืนและดึงดันที่จะทำ อาจจะมีคำพูดว่าใครจะทำไม แน่นอนนะคะไม่มีใครทำอะไรเรา พระวจนะของพระเจ้าปลายข้อที่ยี่สิบเก้ายัง กล่าวย้ำอีกว่า ท่านทั้งหลายคิดดูซิว่าคนที่เหยียบย่ำพระบุตรของพระเจ้าก็คือคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในบาป พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเขาแล้วแทนที่เขาจะมีชัยชนะต่อบาปแต่เขากลับดำเนินชีวิตในบาปก็เท่ากับว่าเราเหยียบย่ำพระบุตรของพระเจ้าและดูหมิ่นพระโลหิตของพระองค์ซึ่งชำระเราให้บริสุทธิ์ว่าเป็นสิ่งที่ชั่วช้าโอ้พระคัมภีร์ตอนนี้พูดแรงนะคะและขัดขืนพระวิญญาณผู้ทรงพระคุณนั้น ควรจะถูกลงโทษมากยิ่งกว่าคนเหล่านั้นสักเท่าใดคนเหล่านั้นที่ได้ยกตัวอย่างมาก็คือในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยคนที่ฝ่าฝืนพระบัญญัติของ โมเสสนะคะ ถ้ามีพยานสองถึงสามปากเนี่ยก็คนนั้นก็จะถูกเอาหินขว้างให้ตาย แต่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า แล้วคนที่ดำเนินชีวิตสวนกระแสกับการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ล่ะ พระองค์ได้ไถ่เขาให้ได้หลุดพ้นจากความบาปแต่เขายังกลับไปดำเนินชีวิตอยู่ในบาป นั้นเขาควรจะถูกลงโทษมากยิ่งกว่าคนในพระคัมภีร์เดิม สักเท่าใดพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้เช่นนั้น เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะและในข้อที่สามสิบ สิบและสามสิบเอ็ดยังได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเพราะเรารู้จักพระองค์ผู้ได้ตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราจะตอบสนองและได้ตรัสอีกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิพากษาชนชาติของพระองค์ การตกอยู่ในอุ้งพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนนั้นเป็นที่น่าหวาดกลัว พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงคนเหล่านี้คริสเตียนหรือผู้เชื่อเหล่านี้ที่ใช้ชีวิตเป็น ศัตรูต่อกางเขนก็คือแทนที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในทางแห่งความรอดทางแห่งความบริสุทธิ์เพราะพระเจ้าได้ทรงไถ่เขาแล้วแต่ เขากลับใช้ชีวิตอยู่ในทางความบาปเนื้อหนัง ซึ่งเป็นการดูหมิ่นพระโลหิตของพระองค์พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวถึงคนเหล่านี้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า โอ้โหแรงนะคะ คนเหล่านี้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าและพระเจ้าจะแก้แค้นอย่างแน่นอน ข้อสามสิบเอ็ดการตกอยู่ในอุ้งพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนนั้นเป็น ที่น่ากลัวแน่นอนถ้าเราทำผิดทำบาปและเราไม่กลับใจ การตกอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ถ้าเราเป็นบุตรของพระองค์และดำเนินชีวิตอยู่ในการเชื่อฟังทำตามพระคำของพระองค์ การอยู่ในตกอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เป็นที่ที่ปลอดภัยเป็นที่ที่อบอุ่นเป็นที่ที่เต็มไปด้วยพลังมหาศาลที่จะใช้ชีวิตในโลกนี้พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่เราแล้วอย่าดูหมิ่นการไถ่ของพระองค์อย่าทำให้การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระองค์สูญเปล่าหรือสาทานไปไร้ค่า โดยที่เราอ้างตัวว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นคริสเตียนเป็นบุตรของพระเจ้าแต่เรายังใช้ชีวิตอยู่ในความผิดความบาปตามอำเภอใจของเรา พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวอย่างชัดเจนทุกคนต้องรับผิดชอบการกระทำของตนเองคุณจะต้องเข้าสู่การพิพากษาอย่างแน่นอน ตามพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ และ ผลที่จะได้รับก็คือบึงไฟนรก พระเจ้าของพระเจ้ากล่าวอย่างชัดเจน ฉะนั้นคนที่ดำเนินชีวิตที่เป็นศัตรูต่อกางเขนนั้นแน่นอน คุณที่ได้อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าได้อย่างไรในเมื่อคุณดำเนินชีวิตในโลกนี้เป็นศัตรู ต่อพระบุตรของพระเจ้าที่ได้ทรงไถ่แล้วขอพระเจ้าทรงโปรดพระเมตตา โอกาสและเวลายังมีสำหรับเราทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่และหันกลับจากทางนั้นกลับใจเสียใหม่ มาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ เพื่อรับพระเมตตาพระคุณของพระองค์อีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเราพระเจ้าทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณาเพียงแต่เราสำนึกผิดและเรากลับใจคุกเข่ากับพระเจ้าสารภาพบาปกับพระองค์และตัดสินใจที่จะยอมจำนนกับพระองค์และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นั้นเพื่อพระองค์อย่างแท้จริงยังไม่สายสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรและทรงนำ ที่เราจะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องดำเนินชีวิต โดยแบกไม้กางเขนของพระองค์และตามพระองค์ที่จะไม่เป็นศัตรูต่อกางเขนของพระองค์